ตะโกนออกไปสุดฟ้า ว่าพวกเรามาเชียร์เพชรบุรี จะนานสักอีกกี่ปีเชียร์เพชรบุรีเพชรบุรีเอฟซี แพ้ชนะนั้นไม่สำคัญ สิ่งเดียวเท่านั้นคือสามัคคี ช่วยกันเพื่อนพ้องน้องพี่เชียร์เพชรบุรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับและแฟนๆรายการ thaileague online ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ สนามดอนคานสเตเดียมครับวันนี้เป็นการแข่งขัน FA ครับระหว่างทีมเพชรบุรี เอฟ ซี ครับเจอกับทีมม.เกษตรศาสตร์นะครับแต่ตอนนี้ ก่อนเริ่มเกมเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับจะมีการเตะบอลของแฟนคลับทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตามผมมา
ตะโกนออกไปสุดฟ้า ว่าพวกเรามาเชียร์เพชรบุรี จะนานสักอีกกี่ปีเชียร์เพชรบุรีเพชรบุรี
อ่ะตอนนี้ผมอยู่กับน้องบอลเกษตรศาสตร์นะครับแฟนแฟนคลับเกษตรนะครับ อ่ะวันนี้มาเหงื่อเปียกๆเนี่ยเตะเตะหรือยัง
ครับผม อ่าเตะแล้วครับผม
อ่า
สนุกมากครับวันนี้เหนื่อยเหนื่อยจริง
แล้วแฟนๆฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดูมีความสุขดีครับแต่ฝั่งทางของเพชรบุรีนี่เขาจะมามีเยอะกว่าครับเพราะเกษตรเดินทางมาไกลครับผม
วันนี้มากันกี่คน
มากันก็แฟนแฟนบอลก็ประมาณสิบสิบกว่าคนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นวันธรรมดาวันนี้ครับผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ว่างมากันครับผม
วันนี้มั่นใจไหมว่าทีมใหญ่จะชนะ
วันนี้ก็มั่นใจครับเพราะว่าตัวเก่ง หายจากโทษแบนแล้วครับก็พร้อมลงสนามแล้วครับปรัชญาสิทธิน่าจะลงได้ครับวันนี้
โอเคชนะเท่าไหร่วันนี้
วันนี้คิดว่าน่าจะมา สองหนึ่งแล้วกันครับวันนี้น้ำจิ้มพอ
อ่ะเรามาเจอกับประธานแฟนคลับมาทาดอร์นะครับวันนี้คุณณัฐวุฒิเป็นอย่างไรบ้างวันนี้กับ การอุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องบอลแฟนคลับใช่ไหม
อุ่นเครื่องแฟนคลับ <laughs> ครับ
บอลก็เล่นด้วยมิตรภาพครับเน้นเราเน้นมิตรภาพผลสกอร์ยังไงเราไม่สนใจ
อืม อืม
เน้นฮาอย่างเดียวครับ
ครับแล้วส่วนทีมใหญ่วันนี้ที่จะแข่งในสิบเวลา สิบแปดนาฬิกามั่นใจแค่ไหน
ทีมใหญ่ ถามผมมั่นใจแค่ไหนก็ต้องตอบว่ามั่นใจครับเต็มเต็มร้อยครับเพราะว่ายังไงก็เชื่อมั่นในทีมเพชรบุรีครับ
ฝั่งนู้นเขาก็บอกชนะนะ
ครับเพราะว่าผมก็ชนะเหมือนกันครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวยังไงเรารอชมกันที่เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
เราคือกองเชียร์ มือและคอยส่งใจให้นายคว้าชัยชนะมา เราคอยส่งเชียร์ นายวิ่งไล่ตามฝั นอย่าหวั่นแม้จะเจอปัญหา เจอกับพายุ สิ่งใดที่โถมเข้ามาอย่าช้าเราจะฝ่าไปด้วยกัน นายมีสองเท้าจงก้าวตามฝันพออย่าหวั่น เจอกับสิ่งใด นายมีโอกาสแล้วหากล้มก็ลุกขึ้นใหม่ทำทำให้เหมือนว่า ดังกับบัวสมอนที่กระโจนลงแข่ง ทุ่มเทไปสุดแรงไม่เคยท้อ ก็เรามันวัวสมอนใจไม่เคยย่นย่อและวันนี้จะขอมีชัย เราก็ส่งเสียงให้นายวิ่งไล่ตามฝันอย่าหวั่นแม้จะเจอปัญหา เจอกับพายุ สิ่งใดที่โถมเข้ามาอย่าช้าเราจะฝ่าไปด้วยกัน นายมีสองเท้าจงก้าวตามฝันคอยวัน เจอกับสิ่งใด นายมีโอกาสแล้วหากล้มก็ลุกขึ้นใหม่ทำทำให้เหมือนว่า ดังกับบัวสมอนที่กระโจนลงแข่ง ทุ่มเทไปสุดแรงไม่เคยท้อ ก็เรามันบัวสมนใจไม่เคยย่นย่อแต่วันนี้จะขอมีชัย ดังกับบัวสมนที่กระโจนลงแข่ง ทุ่มเทไปสุดแรงไม่เคยท้อ เรามันบัวสมนใจไม่เคยย่นย่อแต่วันนี้จะขอไม่ใช่
ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเกม FA ครับรอบแรกนะครับที่วันนี้มอเกษตรศาสตร์นะครับบุกมาเอาชนะเพชรบุรี เอฟ ซี ถึงถิ่นครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของสมชายหันเอียงนะครับ